はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso2 ในเจสิครับและในคลิปนี้นะครับผมก็จะพาไปลง Limited Quest ที่มีทั้งหลอด Augment ขั้นระดับใหม่ที่ราคาดีมาก แล้วก็ยังมีตัวชุดเกราะขั้นใหม่กันด้วยนะครับอ่ะก็มาที่ตรง Quest Counter แล้วก็เริ่มหัวข้อแรก Limited Quest นะครับและนี่ก็จะเป็น quest ในครั้งนี้กับตัว The Citadel in the Forest นะครับ มันจะเป็น quest rerun นะครับ คือ quest เนี่ยมันเคยมาเป็น Limited Quest เมื่อปี 2023 ซึ่งได้มีการ reboot กลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งในครั้งนี้นะครับ อ่ะก็เป็น quest ที่เราได้สูงสุดเนี่ยทั้งหมด 8 คนเจอกับมอนสเตอร์เลเวล 100 กันเลย ซึ่งอันนี้จะมีแค่ระดับเดียวเท่านั้นนะครับ แล้วก็การเข้าตัว quest นี้ก็คือต้องการแต้ม Battle Power ตั้งแต่ 4,132 ขึ้นไปถึงสามารถเข้าตัว quest นี้ได้ ซึ่งตอนเนี้ยมันมี limit level ใหม่เข้ามาเป็น 105 ก็เลยมีการเพิ่ม limit cap ของตัว Battle Power เข้าไปอีกประมาณนี้นะครับ อ่ะ แล้วก็สำหรับการผ่านก็คือไปยังเป้าหมายกำจัดมอนสเตอร์ให้ได้ แล้วก็การล้มเหลวนั้นคือมีการใช้เวลาเกินกว่า 30 นาที quest ก็จะล้มเหลวนะครับ แต่ quest เนี่ยเล่นแบบปกติเนี่ยก็ไม่น่าจะเกิน 10 นาทีกันอยู่แล้วละนะ อ่ะนี่จะเป็นรายละเอียดของตัว quest ต่อมาก็จะเป็นของ drop กันบ้าง อ่ะ patch ตอนนี้นะครับสามารถกดปุ่มแดงๆตรงนี้เพื่อที่จะแบบมานั่งดู list item ที่แบบว่ามันจะเยอะๆได้แบบง่ายๆกันแล้วนะครับ อ่ะก็เริ่มจากของรางวัลในการผ่านครั้งแรกก่อนสำหรับการเล่นผ่านครั้งแรกนะครับ ก็จะได้รับเงินมา 100,000 เอ็นเมเซต้าซึ่งอันนี้ได้รับแค่ครั้งเดียวต่อ 1 ID เท่านั้นนะครับ ต่อมาของ drop สำหรับของ drop นะครับ ก็เริ่มจากตัวอาวุธที่เป็นระดับสูงสุดตอนนี้ก็คือจะเป็นอาวุธแบบระดับ Legend อาวุธซีรีส์คุโดดิมที่แบบมี EX Augment อยู่กันด้วย แล้วก็หนึ่งในไฮไลท์นะครับ นั่นก็คือชุดเกราะตัวนี้เลย มันจะเป็นชุดเกราะระดับ 12 ดาวนะครับ ที่ค่าพลังป้องกันก็เยอะ มีการบวก HP PP 50 กับ 5 และพลังโจมตีเนี่ยเยอะที่สุดใน patch ตอนนี้เลยก็คือจะเป็น 7%นะครับ คือถ้าหากว่าเป็น 11 ดาวก่อนอันนี้เนี่ย มันจะสุดอยู่ที่ 6.5%แต่คราวนี้ได้มีการเพิ่มอีกจุด5กลายเป็น 7%กันแล้วนะครับ ก็สามารถมาฟาหากันได้ แต่ว่าจะ drop ค่อนข้างยากกันสักนิดหนึ่งนะครับอ่ะต่อมาก็จะเป็น Augment สำหรับ Augment ที่เป็นระดับสูงของตัว Limited Quest ในครั้งนี้นะครับ มันจะเป็นตัว Grand Gradieso ก็คือมีการ drop ทั้งหลอดจริงอันนี้ แล้วก็มีส่วนประกอบทั้งตัวฟิวเจีย อะไรพวกเนี้ยก็จะมีการ drop อยู่กันด้วยนะครับ แล้วก็หนึ่งในไฮไลท์อันนึงเนี่ยก็คือตัวหลอดอันนี้ มันจะเป็นตัวโจอันเดต้าโจอันเดต้านะครับ จะเป็น augment ที่ใช้เป็นส่วนประกอบในการทำตัวหลอดโดมิน่าขั้นสูง ซึ่งราคาต้องบอกก่อนเลยว่าหลอดขั้นสูงสุดเนี่ย ราคานี่คือแบบหลัก 60-70 ล้านขึ้นไปทั้งนั้นกันเลยนะครับ แต่ที่เป็นแบบราคาในช่วงแรกๆของการอัปเดตกันแล้วเนอะก็เลยจะแพงกันเป็นพิเศษกันเลยนะครับ ก็สามารถมาค่อยๆฟาร์มหากันได้ แล้วก็มีของ drop ทั่วไปประมาณนี้นะครับ อ่ะ งั้นเราก็ไปเริ่ม quest กันเลย เข้ามาใน quest กันแล้วนะครับนี่ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของตัว quest นี้ ซึ่งหลักการเนี่ยมันจะเหมือนกับ quest ตอนปี 2023 กันเลยนะครับซึ่งตรงเนี้ยเราแค่รอเวลาแล้วก็จะเริ่มตัว quest แล้วก็จะให้เราวิ่งเนี่ยไปตามทางเรื่อยๆ ก็จะ monster ตามแต่ละจุดเพื่อที่จะเปิดทางกันไปต่อประมาณนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้เหมือนเดิมไม่มียาฟื้นเลือดไม่มียาช่วยให้ทำการเก็บนะครับเพราะว่าระบบเนี่ยมันจะเก็บมาให้แบบ auto ก็จะเห็นว่ามีแบบยา10มียาชุบ5อันเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับเริ่มนับถอยหลัง 3 2 1 go เริ่มตัว quest กันได้เลยนะครับเปิดมาก็เลี้ยวซ้ายกันสักเล็กน้อยเจอกับตัว monster ก็กำจัดกันไปนะครับกำจัดให้หมดเลยนะแล้วก็จะมีการเปิดกำแพงเนี่ยไปต่อกันได้แล้วก็ตัว quest เนี่ยมันจะมีตัวช่วยที่มันจะเป็นแท่นยิงกระสุนสีแดงนะครับแต่ความจริงมันเป็นแบบทั้งตัวช่วยแล้วก็มีเล่นงานเราได้ด้วยเหมือนกันแล้วนะก็คือมันจะเป็นแท่นที่จะเริ่มมีตั้งแต่ข้างหน้าเป็นต้นไปนะครับเราจะเห็นว่าข้างหน้านั่นน่ะมีแท่นสีแดงอยู่กันด้วยซึ่งเดี๋ยวมันจะมีการยิงกระสุนออกมาซึ่งกระสุนอันเนี้ยเราสามารถลากไปโดน monster ได้แต่ตรงนี้นะครับก่อนอื่นเลยขอให้เน้นกำจัดตัว Equalizing ก่อนถ้าหากกำจัดเสร็จปุ๊บมันจะมีการสร้าง damage ใส่ monster โดยรอบแล้วก็ลด def ให้กับ monster โดยรอบกันได้ด้วยนะครับตรงนี้เคลียร์รวดเร็วเลยแล้วก็เดินทางกันต่อ มันจะมีแท่นเร่ง speed เนี่ยให้เราทำการวิ่งกันต่อไปแล้วก็มี Photon Blast เนี่ยให้เก็บกันด้วยนะครับตรงนี้มี monster เกิดมาเต็มเลยแต่ว่าคำแนะนำเนี่ยให้เรียกวิ่งไปแถวหลังก่อนเลยครับมันจะมีตัวจุด spawn monster ก็คือตัวแท่นอันนี้แนะนำว่าให้รีบวิ่งมาทำลายกันก่อนเลยนะครับเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะเรียก monster ออกมาแบบรัวๆกันเลยแล้วนะตรงนี้เหมือนเดิมมีตัวแท่นให้เราแบบอะไรนะมีแบบมีการยิงกระสุนเนี่ยใส่เรากันอยู่เรื่อยๆแต่ว่าแท่นนี้เราตีไม่ได้นะครับ แท่นเนี่ยถ้าหากใครเล่นแบบ quest ก่อนๆน่ะมันจะสามารถตีพังได้แต่ว่า quest นี้ตีพังไม่ได้นะครับคือมันเหมือนกับเป็นตัวช่วยอันหนึ่งที่ให้เราเนี่ยนำกระสุนที่แบบมันออกมายิงใส่ตัวบอสไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ตรงเนี้ยมีบอส2ตัวนะครับก็คือจะมีตัวบอสล็อบแบร์แบบ GO เป็นตัวใหญ่ใช่ไหมแล้วก็อีกหนึ่งตัวเนี่ยมันจะเป็นการสุ่มในแต่ละรอบนะครับบางรอบก็เจอแบบเป็นตัวนินจาไดเซสื่อบ้างบางรอบก็แบบเจอเป็นตัวบอสรองเท้าที่เป็นแบบเวอร์ชัน Star Race เหมือนกันนะครับเนี่ยเวลาที่เราโดนเลงนะครับให้รีบวิ่งเข้าหาบอสจะยังไงก็ตามนะครับถ้าหากเห็นว่าเอ้ยเราโดนกระสุนสีแดงเล็งเนี่ยให้รีบวิ่งใส่บอสเลยเพราะว่า damage ที่ทำต่อบอสเนี่ยมันจะแรงมากๆเนี่ยครับเห็นไหมเนี่ยใครที่รู้งานนะครับก็จะวิ่งใส่บอสแล้วก็มันจะเป็นการสร้าง damage ใส่ตัวบอสก็ได้ก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนกระทั่งผ่านนะครับ โอเคกำจัดบอสเป็นที่เรียบร้อยเคลียร์ trial เรียบร้อยกันแล้วนะครับ ก็จะมีจุดเร่ง speed เนี่ยให้เราไปยังส่วนลึกสุดของป่า ก็จะเป็นจุดสุดท้ายของตัว quest นี้ที่จะให้เราเนี่ยมาช่วยยานที่แบบมันเกิดความเสียหายนะครับตรงนี้ก็กำจัด monster กันไป แล้วก็ยังมีแท่งสีแดงนี้เหมือนเดิมกันเลยนะครับ ก็คือทำลายไม่ได้นะ แต่ว่าถ้าหากเห็นเราเห็นแบบเอ้ยเราโดนเล็งเมื่อไหร่เนี่ยให้รีบวิ่งไปใส่ monster ใส่บอสกันได้เลยนะครับตรงนี้ก็จะเจอกับบอสอีกหนึ่งตัว ซึ่งตอนจบเนี่ยจะเจอบอส 3 ตัวนะครับ ซึ่งตัวแรกเนี่ยจะเป็นการสุ่มก่อน ก็คือมันจะแบบเป็นตัวแมงป่องบ้าง บางครั้งก็เป็นตัวหมาบ้างประมาณนี้นะครับ แต่ว่าตัวที่ 2 กับ 3 เนี่ยมันจะเหมือนเดิมเสมอกันเลยนะตรงนี้ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่ตี monster ตีบอสกันไป ใครโดนกระสุนเล็งก็แนะนำให้รีบวิ่งเข้าหาตัวบอส แต่ตอนที่วิ่งเข้าไปก็ระวังโดนกระสุนเองด้วยนะครับ
排除します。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 
แล้วก็มาถึงบอสตัวสุดท้ายนะครับ ก็คือเป็นบอสที่เราเจอกันในกันฐานแบบเวอร์ชัน Star เลยนะครับ Eliminada ซึ่งสำหรับบอสตัวนี้นะครับ จะมีคำแนะนำอย่างหนึ่งก็คือ ให้เราตีจุดอ่อนให้หักทั้งสองด้านก่อน แล้วก็ค่อยหักขาทั้งหมดนะครับ ก็คือตรงบอสไอตัวบอสเนี่ยมันจะมีจุดอ่อนที่ตรงหัวอ่ะนี่นะครับ จะเห็นว่าที่ผมเล็งอยู่เนี่ยมันจะเป็นส่วนหัวที่มันเป็นจุดอ่อนที่เราก็สามารถหักทิ้งได้ แล้วก็จะมีด้านหลังอีก1จุดก็คือตรงนี้กันด้วยนะครับ แนะนำว่าให้ทำลายทั้ง2จุดเนี่ยให้เรียบร้อยก่อนที่จะทำการหักขานะครับ เนื่องจากว่าถ้าหักขาครบ4ข้างแล้วเนี่ยบอสมันจะเข้า phase ต่อไปที่มันจะแบบถอดด้านล่างออกมา แล้วก็จะเป็นตัวเล็กๆที่แบบว่ามันจะทั้งบินเร็วยิงก็รัวยิงกระจายกันได้ด้วย ก็เลยแนะนำว่าให้หักเลือดบอสเนี่ยให้เต็มที่ใน phase นี้ก่อน phase หลังเนี่ยจะได้ไม่ลำบากนะครับ
目標を破壊します。排除します。
จบ quest เป็นที่เรียบร้อยนะครับ อาจจะเห็นว่าอันเนี้ยเน้นตีไปที่จุดอ่อน2อันก่อน แล้วก็ค่อยหักขาใช่ไหมครับ จะเห็นว่าเลือดบอสเนี่ยมันแทบจะหมดกันอยู่แล้วนะ แล้วเมื่อบอสล้มปุ๊บก็ตีตนตายแบบสบายๆกันเลยนะครับมีบททุกตอนท้ายเล็กน้อย แล้วก็บอกว่า season quest เคลียร์แล้วก็บทสรุปนะครับว่าอาจใช้เวลาเคลียร์ไปประมาณสัก6 นาทีกว่าๆก็ถือว่าเฉลี่ยดี ตรงนี้ก็ได้รับ EXP ประมาณสัก2ล้าน แต่ที่บอกไว้ก่อนนะครับว่า quest เนี่ยเป็น quest ที่ฟาร์ม XP ดีมาก ถ้าหากใครแบบว่าเพิ่งจะเลเวล100 ยังไม่ใช่เลเวล105 เนี่ย เลเวลต่อรอบเนี่ย มันจะประมาณสัก 3 ล้านกว่าๆเห็นจะได้ ถ้าใครกด boost เนี่ย อาจจะมากถึงแบบ 7 ล้านต่อรอบกันเลยทีเดียวนะครับ เป็นหนึ่งใน quest ที่ใช้ในการฟาร์มเวลได้เหมือนกันแล้วนะตรงนี้ก็จะเป็นของ drop นะครับ ก็แบบว่ามีตัวอาวุธที่แบบเป็นตัวซีรีส์คุโรดีมที่มันจะมีตัว A Augment ก็แบบว่ามีการสุ่มหา A กันได้ มีตัวเสดดาวซีรีส์เอ็กคูเซริโอ Augment ทั่วไปหลอด LC ต่างๆ ซึ่งก็มีหลอด LC ระดับสูงเนี่ยอยู่ทั้งหมดกันเลยทีเดียวนะครับ แต่รอบนี้รู้สึกว่าดวงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่าไม่ drop ของแบบดีๆกันเลยนะครับ แล้วก็มีพวก Augment ที่แบบว่าเป็นแบบปกติทั่วไป แล้วก็จะมีแบบว่าเป็นพวกเอลาดีโซมันจะแบบมีตัวสตาร์โลโซเอลาดีโซ จะมี ฟาอุนเดต้าตัวดูเอล่าฟิลเจียแล้วก็เวล่าฟิลเจียนะครับทั้งหมดเนี่ยมันคือส่วนประกอบในการทำเป็นขั้นสูงที่เป็นของตัวแกรนกาลิโซก็สามารถมาฟาร์มกันได้นะครับอ๋อแล้วก็หลอดอีกอันนึง หลอด augment อีกอันนึงที่พูดถึงนะครับก็คือจะเป็นหลอด augment ตัวนี้นะครับกับตัวโจอันเดต้าเมื่อกี้นี้ไม่ drop นะครับคือที่บอกไว้ก่อนว่าหลอดอันนี้เนี่ยมันจะมีการ drop ประมาณสัก0ถึง2หลอด ถ้าโชคดีเนี่ยจะได้มา 2 หลอดกันเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นหลอดที่ใช้เป็นแบบส่วนประกอบในการทำหลอดขั้นสูงออกไปใช่ไหมครับ ซึ่งตัวหลอดแค่นี้เนี่ยมันก็มีราคาประมาณสัก3ถึง5แสนต่อหลอดกันแล้วนะ ก็สำหรับคนที่ต้องการจะขายเป็นเงินเนี่ยก็นำไปขายได้ ถ้าใครอยากจะรวบรวมไปทำการอัปเกรดแบบเป็นขั้นโดมิน่าที่ราคาแบบหลัก70 ล้านเนี่ยก็สามารถรวบรวมได้ แต่ว่ามันจะใช้เยอะถึง 50 หลอดกันเลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าเป็นของที่ราคาจะค่อนข้างจะแพงกันเลยทีเดียวนะ ก็ค่อยเข้ามาฟาร์มกันได้ ส่วนตัวชุดก่อนเนี่ยเอาตามตรงนะ ลงมาแบบหลายสิบกว่ารอบแล้วเนี่ย มันก็ยังไม่ยอม drop ให้เห็นกันสักชิ้นกันเลยนะครับ เป็นของที่ค่อนข้างจะหายากกันพอสมควรนะออกอีกอย่างหนึ่งคือ อย่าลืมกดและ drop กันด้วยนะครับ การกดและ drop เนี่ยก็จะมีผลต่อการ drop ตัว item แล้วก็ตัว mark สำหรับตัว mark นะครับที่เป็นของฝั่งของแอริโอเนี่ยก็มีผลต่อ quest นี้เหมือนกัน ก็อย่าลืมให้อาหารมาก่อนที่จะมาลงตัว quest กันด้วยกันแล้วกันนะครับอ่ะทีนี้ต่อไปก็จะเป็นตัว task หรือก็คืองาน มันจะมีงานรายวันอยู่กันด้วยนะครับ มันจะเป็นงานรายวันที่ให้ลงตัว quest เนี่ยให้ผ่านอย่างน้อยวันละ 1 ครั้ง เราก็จะเป็นการผ่านงานแล้วก็ได้รับ EXP มา 150,000 EXP คือที่บอกไว้ก่อนว่ามันอยู่นอก season อยู่นอกกิจกรรม มันก็เลยไม่ได้มีของรางวัลอะไรหวือหวานะครับ แค่ EXP แบบแสนเดียวเฉยๆ แต่ว่าสิ่งที่เป็นไฮไลท์เนี่ยมันก็คือตัว Limited Task มันจะมี Limited Task นะครับที่จะเป็นงานเซตนี้ มันจะเป็นงานเซตที่เยอะถึง 6 งานกันเลยนะครับ สามารถทำพร้อมกันได้เลยนะ ก็คือจะให้ผ่านตัว quest นี้นะครับ ให้ครบตามจำนวน 5 7 10 15 20 และ 30 ครั้งด้วยกันนะครับ ก็คือเมื่อผ่านข้อ30 ครั้งเนี่ย เราก็จะผ่านทุกงานแล้วก็ได้รับของรางวัลมา ซึ่งของรางวัลเนี่ย มันจะแบบเป็นพวกแต้ม SG บ้าง จะมีตัว preset skill แล้วก็ที่เหลือเนี่ย มันจะเป็นในเชิงของประดับไม่ว่าจะเป็นทั้งทรงผม มีชิ้นมีแบบตัวเครื่องประดับปลอกแขน มีตัวแว่นตาน็อกเกิลแล้วก็จะมีตัวชุดกันอยู่ด้วยนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นงานเซตแรกก่อนที่จะเข้าสู่เซตต่อไป ซึ่งอันเนี้ยบอกไว้ก่อนว่ามันจะเป็นงานที่เราสามารถทำได้จนถึงวันที่ 18 มิถุนายน ก็คืออยู่ไปทั้งหมด 2 สัปดาห์นั่นเองนะครับอ่ะต่อมาก็จะเป็นตัว title หรือก็คือฉายานะครับสำหรับฉายาก็จะคอนเซปต์เดิมก็คือให้เล่นตัว quest เนี่ยให้ผ่านอย่างน้อยๆ1ครั้งในช่วงเวลาที่มันมานะครับ ก็คือ 2 สัปดาห์ เมื่อผ่านสักครั้งหนึ่งเนี่ยได้รับทั้งชื่อฉายาแล้วก็แต้ม Star Gem อีก 5 SG ด้วยกันนะครับอ่ะนี่ก็จะเป็นข้อมูลของตัว task แล้วก็ตัวฉายานะครับ ที่ก็แค่ลง quest เนี่ยฟาร์มวนกันไปเรื่อยๆ ได้รับทั้งของอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ซึ่ง quest นี้อยู่ทั้งหมด 2 สัปดาห์ แล้วก็เดี๋ยวในสัปดาห์หน้า จะมีการปรับเส้นทางนะครับคือเนี่ยมันเป็นตอนกลางวันใช่ไหมแต่ว่าในช่วงอีกอันนึงเนี่ยมันจะเป็นตอนกลางคืนแล้วก็มีการเปลี่ยนเส้นทางแล้วก็เปลี่ยนตัว monster กันด้วยนั่นเองนะครับก็จะเป็นตัว quest ที่ให้เราเนี่ยมาฟาร์มได้ทั้ง augment ขั้นระดับสูงอันใหม่ที่เป็นตัวหลอดโดมิน่าที่สามารถนำไปใส่ในแบบ augment ท่อที่ 8 ได้ คือ patch ตอนเนี้ยเราสามารถใส่ augment ได้ถึง 8 สล็อตแล้วก็เป็นบวก 100 กันแล้วนะครับ ก็อย่าลืมมาทำการฟาร์มมาทำการอัปเกรดเกียร์ของเรากันต่อไป หรือว่าถ้าหากใครที่อัปเกรดครบแล้วหรือว่ายังไม่อยากรีบเนี่ยก็คือสามารถเก็บไปขายได้ราคาเรียกได้ว่าดีมากๆกันเลยทีเดียวนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน